สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมพร้อมนิปกรณ์ครับ
สวัสดีครับเคนะครับรับบทเป็นเคนนะครับ
ครับผมรับบทเป็นเฟิร์สนะครับอยู่อุดรพิทักษ์ฮะ
ผมอยู่เทพบุรพาครับ
ยังไงคะกับสองโรงเรียนนี้กับของ character นี้ของเรา
คือ
ก็ พี่เกม
จริงๆโรงเรียนเนี้ยเขาชื่อเต็มว่าสยามวิทย์ครับแต่แบ่งเป็นสองเขตก็คือเทพบุรพาแล้วก็อุดรพิทักษ์ครับ
ใช่
เราเนี่ย ตอนเนี้ยทางโรงเรียนอ่ะเหมือนงบมันไม่มีใช่ไหมมันยุบมันต้องรวมสองวิทยาเขตเข้าร่วมกันแต่จากแบบสองวิทยาเขตที่มันเป็นคู่ปรับกันมาตลอดเนี่ยต้องมาเรียนรวมกันครับ
ยุบ ใช่ฮะถูกยุบมารวมกัน อ่า อยู่
ก็ฝั่งเขาเนี่ย
ในรั้วเดียวกัน
จากอุดรพิทักษ์มาเทพบุรพา ก็ต้องโดนอยู่แล้วไหมใช่ไหม
ใช่เราไปอยู่ในถิ่นเขาเราก็ต้องแบบเจียมตัวแต่ในความเจียมตัวเราก็ไม่ได้มีความว่ากลัวอยู่ในนั้นเลยเออ คือเราไปแบบเจียมตัวแต่ก็ยังมีความกล้าอยู่ในตัวเหมือนกัน ใช่แล้วไม่ยอมคนดีกว่าใช้คำนี้ครับผม
เราก็มาปุ๊บก็รับน้องก่อนเลย ก็งงว่าแบบมาโรงเรียนใหม่แต่ก็ลงไปนอนถูพื้นกับพื้นบ่อยเหลือเกิน
นะ
เออ
ยากง่ายยังไงคะกับ character นี้ของเรา
ผมไม่ค่อยห่วงอะไรเพราะว่าด้วยตัว ของเคนเนี่ยเขาเป็นนักเรียนหัวโจกก็คือส่วนใหญ่ทำอะไรคิดเลยแล้วความคิดของเรามีแค่อย่างเดียวว่าเราต้องเป็นที่ใหญ่ของที่โรงเรียนนี้เราก็ทำอะไรทุกอย่างเพื่อที่ให้ตัวเองเป็นที่ใหญ่อะไรเงี้ยที่หนึ่ง
อืม อ่า ของฝั่งผมก็จะมีความยากเพราะผมยังไม่เคยเล่นบทที่มีความแบบห้าวขนาดนี้หรือว่าแบบพุ่งขนาดนี้ก็จะรู้สึกว่าต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มแล้วก็ ฝั่งผมจะไม่ได้มีความเป็นนักเลงฝั่งแบบเทพบุรพาจะมีความแบบแค่รักเพื่อนคือยอมต่อสู้เพื่อเพื่อนอย่างนี้ดีกว่าให้ความสำคัญกับมิตรภาพกับคำว่าเพื่อนมากฮะ
ทำการบ้านกับ character ของเราหนักมากน้อยยังไงคะ
อะไรนะครับ
ทำการบ้านกับ character นี้มากน้อยยังไง
ของผมก็ต้องไปเรียนเพิ่มเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่น character ที่มีความห้าวแล้วก็พุ่งๆขนาดนี้ฮะ แต่ก็สนุกดีครับที่ได้เล่นครับ
ของผมจากบทบาทที่ผ่านมาเนี่ยผมเล่นเป็นแบบตัวห้าวๆแล้วตัวร้ายมาค่อนข้างบ่อยแล้วเรื่องก่อนหน้านี้ก็เป็น character ประมาณนี้แต่พี่ฝนเนี่ยปรับให้เค
อ่า
ตัวของเคนเนี่ยค่อนข้างมีปมภายในเยอะขึ้นก็คือจะไม่เป็นแบบนักเลงแบบตะโกนเลยแต่จะเป็นนักเลงที่เหนือชั้นขึ้นมาหน่อยเหมือนเป็นแบบหัวหน้านักเลงอีกทีหนึ่งครับก็แบบค่อนข้างยากนิดนึง
อืม
ถ้าอย่างนั้นพี่ได้สอนแบบแนะนำความห้าวหาญกับ
อ๋อในกองก็สอนทั้งกองคือแนะนำผมมีคำแนะนำให้น้องตลอดก็คือแบบทำอย่างนี้นะมันจะได้ดูเป็นอย่างนี้มากขึ้นทุกคนแบบ
ทั้ง ไม่เพราะลุคของพร้อมเนี่ยดูเป็นแบบ
ใช่
เรียบร้อยดูใช่
ใช่ครับ
ดูเป็นคุณหนูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ดูแบบไม่ค่อยแบบธรรมะทแมงแต่พอเป็นนักเลงมันต้องทำอะไรให้กระฉับกระเฉงแล้วก็แบบพุ่งๆ
มันต้องฮึบขึ้นมาหน่อยฮะเออ
ใช่ฮะอ่า
ใครสอน
โอ้ยทุกคนนะฮะทุกคนให้คำแนะนำ
สกายเปล่าสกายเปล่า
เยอะเยอะฮะเยอะ
พร้อมถามว่าใครสอน
เขาถามว่าใครสอนเรื่องการบู๊
การบู๊เหรอ
หรือการแบบเข้า character ให้มันเป็นนักเลง
การแบบให้เป็นนักเลงอ่ะ
เออ
เฮ้ยจริงๆพร้อมนี่ถือว่า character ในการบู๊เขาเนี่ยคือเป็น number one เหมือนกันนะ
อ่า
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะอาจารย์
คือถ้าภาพลักษณ์อ่ะให้10เลย
โอ้โห
แต่เวลาเล่นจริงนี่ก็ <laughs> ยังไงเค
รอดู
รอดูรอดูดีกว่า
แต่ดี
อ่า
มากเอาจริงๆคือทุก EP อะครับทางผู้ใหญ่เขาบอกมาว่าพร้อมเนี่ยเล่นดีมากวันแรกไม่ได้ดูใช่ไหมอันนี้พูดจริง
ครับผม
อันนี้พูดจริงสาระไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งเลย
อ่ะ
ไอตอน EP แรกไม่ได้คุณไม่ได้ไปดู
ผมไม่ได้ไปดู
วันนั้นคือพี่ฝนพ่วงกับนะครับนัดนักแสดงที่ว่างซะส่วนใหญ่ไปดู
ครับผม
ทุกคนชมพร้อมหมดแต่ด้วยความที่เรารู้จักตัวตนน้องเขาจริงๆรู้จัก character ตัวจริงของเขาอ่ะ
อ่า
มันก็เลยตลกแต่กลายเป็นว่าทุกคนขำแต่ผู้กำกับหรือว่าผู้ใหญ่ในแกรมมี่อ่ะบอกหมดว่าพร้อมเล่นดีมาก อันนี้จริงจัง
เราต้องน้อมรับเลย รู้จักตัวตนของเขาที่แบบไหนยังไงคะเล่าแชร์
ไม่คือพร้อมอ่ะ คือด้วยความที่น้องอ่ะอายุแบบเด็กสุดในผู้ชายมั้งใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่ครับ
เออทุกคนก็จะชอบแกล้ง
อ่าใช่
พร้อมอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่พร้อมมาโดนแกล้งแล้วแบบพร้อมก็แบบไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ยเออ
เอออาชอบเล่น
แล้วใน
สนุก
character คือมันต้องไม่ยอมไง
ใช่
มันก็ค่อนข้างขัดกับชีวิตจริงมันเลยตลกอะไรเงี้ย
ใช่ พอชีวิตจริงผมเล่นแล้วผมก็ไปสุดเอาให้ขำสนุกในกองมันก็มีความสุขกัน ผมก็พอเข้า character มันก็จะขัดกับตัวจริงนิดนึง
แล้วเราไขว้กันขนาดไหน
ครับผม
สองพี่ยาเขียนเราไขว้กันขนาดไหนคะ
ทุกเวลานะ
โอ้ ทุกเวลาเอาจริงแค่มองหน้ากันก็จะใส่กันได้เหมือนกันนะฮะ
เจอกันไม่ได้ หรือถ้าแบบฝั่งผมไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยแล้วเดินผ่านมาหรือว่าแค่ในห้องเรียนเห็นปุ๊บก็ต้องหาอะไรโยนใส่ซะหน่อย
ใช่ครับ
คือแบบอยู่นิ่งไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าไม่มีการกระทำก็ต้องมีคำพูดเข้ามาใส่กัน
ต้องมีเล็บนะมีเล็บในการแบบ
Reference
อ๋อ reference โทษโทษโทษครับ
โอ้ยเกือบแล้วเกือบพี่เกือบไม่ทันแล้วนะ ไปไง
เราเป็นสิทธิ์พี่มาร์คค่ะ
เนี่ย เราอยู่กับพี่มาร์คมากเกินไป
ใช่ฮะอยู่ด้วยกันมา3เรื่องแล้วฮะกับพี่มาร์ค3 ปีติดแล้ว
แล้วอยากอยู่ต่อไหม
เลย อะไรนะครับ
ยังอยากอยู่อยู่
เอ้ยอยู่ได้เสมอครับเพราะพี่ชายน่ารัก
ของพี่เคอ่ะพี่เค ได้เจอแบบในกองกับแต่ละคนน่ะ
หลายๆคนผมค่อนข้างร่วมงานมาหมดแล้วอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็สนุก
งั้นใครตัวจี๊ดคะ
หมายถึงในชีวิตจริงหรือว่า
ใช่ในกองถ่ายบรรยากาศในกอง
มาร์กแหละ
ต้องฮะ
มันพูดเยอะอะเนอะแล้วมันตลกแบบพูดหาอะไรพูดไปเรื่อยอะ
ใช่ ทำให้คนอื่นไม่เครียดดีกว่า
แล้วเราทันมุกเพื่อนเลย
ทันบ้างไม่ทันบ้างฮะบางคน
ทัน บางครั้งก็โอ้เล่นพูดอะไรก็ไม่รู้พูดไปเรื่อย ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
โอเคเนาะเราอยากได้แบบเบื้องหลังกองที่แบบสนุกสนุกที่เรานิดนึงที่เปิดเผยได้
เมื่อหลังกอง
เบื้องหลังกองเหรอครับ
ขยายนี่หน่อยไหมทอดมัน
อ่า คือจริงๆอ่ะของผมอ่ะไม่ได้มีแค่ซีนทอดมันที่แบบมีความผิดพลาดในการแสดงมันจะมีซีนบางซีนที่แบบครูเขาต้องเดินมาจากข้างหลังแล้วโมโหอย่างเงี้ยฮะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกระชากเราเขาก็กระชากผม ผมก็ลืมหน้าเหลอ
หน้าเหว
ก็ต้องคัดเพราะว่าแบบบางทีเรา
เก็บทรงไม่ทันเราเก็บทรงไม่ทัน
ใช่เก็บทรงไม่ทันด้วยความแบบเป็นพร้อมนิดนึงมันจะมีความตกใจเองอันนี้ character อาจจะต้องไม่ตกใจหันไปสวนเขานี่หันไป มัน
มีหลุดนิดหน่อย
ใช่ครับ
คัดเอาใหม่ โอเคครับมีไหมเรามีเยอะไหม
ของเคส่วนใหญ่จะเป็นซีนที่แบบให้ตบหัว
คือซีนนั้นเหนื่อยมากเป็นซีนที่แบบเหนื่อยจริงๆ
เนี่ย ไม่คือเราต้องไปตบหัวสกาย
อ่า
ที่ความที่แบบเขาไปคุยกับเด็กของอุดรพิทักษ์อะไรเงี้ยครับแบบเอ้ยอยู่โรงเรียนเทพบูรพาไปคุยกับเด็กอุดรพิทักษ์ทำไมวะ
อ่า
เราก็เลยเดินเข้าไปเก๋าเราไปตบหัวเขา แต่ด้วยความที่เราตบหัวแบบตลกไม่เป็นอ่ะ
คือ
ใช่ป่ะ
feel ทุกคนในห้องเขาเงียบแล้วและคือต้องเดินไปตบหัวแล้วการตบแล้วตอนนั้นเหมือนผมสกายเขาสั้นนะเสียงมันจะออกแบบ เหมือนตบแบบตลกอะแล้วแค่ใครสักขำขึ้นมาหนึ่งครั้งอะมันจะขำเรื่อยๆแล้วพอมีคนขำอะรอบแรกมันก็จะ
พอมันเข้าเส้นอะเนาะพอมันเข้าเส้นมันยาว
มันแบบพอมันเข้าเส้นปั๊บโอ้โหแบบ
น่าจะโดนไป6-7 รอบอะ
อันนั้นเป็นโปรไว้เลยป่ะคะ
ไม่เป็นในซีนเลย
เป็นในซีนจริง
เราต้องแบบเดินมาข้างหลังแล้วตบแบบโป๊ะแล้วจังหวะเดินเข้าไปอ่ะคือทุกคนกัดฟันรอแล้วอ่ะเพราะมันแบบ อย่างนี้ปุ๊บผมเดินเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บแล้วผมต้องก้มหน้าก่อนเลยอ่ะ
คือ วิวเป็นคน
นะจำได้ปะ
เป็นซีนที่ผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากคือเหนื่อยกั้นขำ
คือบางครั้งผมเดินเข้าไปอย่างเงี้ยหมาพาคินเอาแล้ว อยู่อย่างนี้แล้วอ่ะ
ๆฮึบแล้วนะ
ฮึบรอก่อนเลยอ่ะ
ต้องฮึบแล้ว
แล้วถ้าผมหางตาเห็นใครแบบ เอาละ
ไป
ในใจมันแบบ ไกลแล้วจังหวะตบปุ๊บแปะทุกคนยิ้มหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเสียงแบบ
มันดังมันค่อนข้างดังในแบบห้องที่มันเงียบ
เสียงมันเน้นมันเน้นเน้นนะเนาะเน้น
แต่ว่าเรียกว่าสนุกสนานกันเลย
สนุกมากครับ
ถ้าอย่างนั้นเนาะฝากแฟนๆเนาะห้ามพลาดความสนุกนี้ครับผมยังไงบ้าง
พี่ชายด้วยวะ
ครับผมฝากซีรีส์ด้วยนะครับ HighSchoolFrenemy มิตรภาพคาบศัตรูนะครับผม on air ทุกวันจันทร์อังคาร
ใช่ครับเริ่ม 14 ตุลาคมนี้นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่ง
ครับหรือว่า
และรับชมย้อนหลังได้ที่วิว
วิวครับผม
4 ทุ่มครึ่งนะครับ
สนุกแน่นอนครับ
ครับผม
ครับ